กลับสู่ Farm Manager ในบท winter แล้วในที่สุดหน้าหนาวมาไวจริงๆครับ ตอนนี้เราเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็ greenhouse ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วตอนนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถปลูกผักได้แล้วครับนี่ฮะ ผักไม่โตแล้วเนี่ย อันนี้ยังเก็บไม่หมดเลยนายโคตรเซ็งอ่ะ เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้บทที่สี่เราจะมาทำ greenhouse กัน หรือตัวนี้ ผมจะลงตัวใหญ่ไปเลยนะ เพื่อความแจ่ม เอาให้เต็มๆ สักสามแล้วกันเนาะ เห็นไหมช่องครับ สอง สาม นี่ไง มันต้องลงทุนครับ การลงทุนน่ะ มีค่าต่อการลงทุนนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ลงทุนใน greenhouse ไปอ่ะ เราจะไม่สามารถปลูกผักได้เลยครับ ไม่โตเลย แล้วก็ตรงนี้เห็นปะ seasonal หายไปแล้ว เพราะว่ามันหมดช่วงฤดูกาลของเขาแล้วครับ ก็จะไม่มีคนเข้ามาอยู่แล้วทำนองเนี้ย ผมก็ไม่สามารถที่จะรับคนตรงนี้ได้แล้ว ก็ต้องเพิ่มไอ้ตรงนี้ไปอีกอันหนึ่งครับ เพื่อรับคนที่เขามาอยู่แบบถาวร เสียดายอะเนาะ แอปเปิลยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย โคตรเซ็งเลย ว่าจะเก็บแอปเปิลแล้วก็เงินครับ เหลือสามแสน มันขึ้นขึ้นลงลงแหละครับ ผมก็ขายไปเรื่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูนั่นก็ได้ นี่ไงเห็นปะ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เหมือนกับไอ้นี่ค่ารักษาค่าบำรุงอ่ะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นเท่าเดิมครับ ไม่ได้มากไปกว่านั้นนะ ค่ารายเดือนค่าอะไรอย่างเงี้ย ยังจ่ายเท่าเดิมอยู่ โอเคมา greenhouse เราจะมาปลูกในนี้กันครับ ผมว่าในนี้มันควรเป็นตัวทำเงินเนาะ เพราะว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงเราอย่างเงี้ย เราต้องเตรียมพร้อมในหนึ่งปีอะครับ ก่อนที่เข้าฤดูหนาวอะน่าจะดีสุดไง ไอ้พวกนี้เป็นพวกทำเงินก็ได้ พวกน้ำผลไม้ น้ำแครอทอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้แปรรูป ไม่ใช่อันนี้ ชึบ ดูก่อน เนี่ย เราต้องทำไอ้พวกนี้ไว้แปรรูปครับ น้ำผลไม้ หรือเป็นไอ้ตรงนี้ก็ได้ ผมอยากทำไอ้ตัวเนี้ย เพราะข้างบนผมเริ่มทำไอ้ตรงนั้นแล้วไงเห็นปะ แต่ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวครับ เราจะเก็บเกี่ยวอะไรไม่ได้เลยอะ โคตรเซ็ง ก็ต้องทำน้ำแครอท ทำน้ำมะเขือเทศ สองอัน น่าจะดี สามอัน โอเคเดี๋ยวนะ รู้แล้ว รู้แล้ว ทำไปโอไปเลย เอาเป็นแครอทหนึ่ง อ่ะฮะ เอานี่ออกไปก่อน เชบ คน อ๋อ นี่ต้องเป็นคนอย่างเดียวครับ นี่ไง machine ลงไม่ได้อย่างงี้เหรอนาย ใช่เรื่องไหม แครอทลงไปแล้ว ต่อไปก็เป็น tomato อ่ะฮะ ส่วนอันสุดท้าย ทำสามอันเป๊ะครับ อันเนี้ยสามารถแปรรูปได้หลายอย่างเลยนะ ตัวนี้นะ เชบ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่า อีกอันนึงอะ เมล็ดถั่ว ถั่วลิสงอะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่ใช่ครับ นี่มันเป็นแตงกวา โอเค มา เชบ เรียบร้อยแล้วก็ได้แล้ว คนงานต้องมีต้องพร้อมครับ คนงานผมไม่พร้อมเลยฮะ เพราะว่าไอ้ seasonal เขาออกไปกันหมดไง โคตรเซ็ง ดูดิ ผักแห้งผักตายหมด โคตรเศร้า แล้วก็ research ของผมครับ ยังไม่ถึงไหนเลยอะ โคตรเซ็ง มันใช้เวลาสามร้อยกว่าวันเลยอะในการ research ครับ เนี่ยดูดิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองอะ ใช้เวลาเกือบปีอะในการ research ตัวนี้นะ โคตรนาน โอเคมา เอาพนักงานเข้ามาก่อน สักสามคนเนาะ หนึ่ง สอง ตอนนี้ผมจะเน้นปลูกผักไง แล้วคนเก่าเขาน่าจะปลูกผักได้เนาะ คนที่เขาไม่ปลูกข้างนอกเงี้ย เขาน่าจะเหมือนกับว่าเอาคนตรงข้างนอกเข้ามาได้ไง เสียดายอะ ไม่สามารถวะ โห คนนี้เก่งโคตร รับมาก่อนครับ พวกนี้เขาอยู่ถาวรอยู่แล้วไง โอเคมา น่าจะเลือกคนได้เนาะ ที่เราเหมือนกับไอ้นี่เขามา จ้างพนักงานมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวดูดิ อีกกี่วันก็โตเอง <laughs> นะ นี่ก็ยังไม่ครบแปลงเลย โคตรเซ็ง อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นไบโอแล้วครับ เราต้องเน้นไอ้ตรงนี้อย่างเดียวนะ โห ทำไมคนไม่พออ่ะนาย เอาจริง มันใช้กี่คนวะเนี่ย ใช้สองคนนะ เดี๋ยวนะ ชึบ ผมยังขาดอีกคนหนึ่งที่สามารถรับเข้ามาได้ครับ อ่ะฮะ สวย เราต้องเอามันเหมือนกับว่าเอาคนงานบางส่วนนะออกไปก่อนหรือเปล่า เพราะว่าพวกนี้เขาไม่ได้ทำงาน แต่เราเลือกตรงนี้ไม่ได้ครับ เนี่ย โอเค เราก็เหลืออีกแปลงหนึ่งใช่ไหม คนไม่พอ seasonal เขาหายไปหมดเลยไง โคตรเซ็งอ่ะ ผมอยากคงค้างให้ไอ้นี่ครับ เงินเหลือประมาณสามแสนนะ โอเค แต่มันจำเป็นครับ มันจำเป็นต้องเพิ่ม เพราะว่าคนงานเรามันไม่พอจริง seasonal เขาจะมาต้นต้นเดือนนั่นแหละ ความรู้สึกผมนะ โอเค อีกสองคนก็น่าจะไหวครับ เขาใช้ประมาณแปลงละสองคนในการดูแล greenhouse อะโตแน่นอน ไม่ต้องห่วง หน้าหนาวเราก็สามารถปลูกผักเพิ่มเติมได้อะไรอย่างนี้ ดูดิ หมดความสวยเลย แอปดูแอปเปิลผมดิ แอปเปิลเหี่ยวแห้ง สุดเศร้าอะนาย เดี๋ยวค่อยทำแปลงใหญ่ๆข้างหลังนี่เลยเนาะ แอปเปิลละ เพื่อความแจ่ม แล้วก็เริ่มศึกษาไอ้ระบบไอ้ตรงนี้ครับ Machines พวกนี้ มันใช้หลายตังค์ครับ ลองสังเกตดูดีๆ ดูไอ้เครื่องแทรกเตอร์ ถ้าเราเช่าอย่างเงี้ย ใช้พันหกต่อเดือนเห็นปะ โคตรแพง ก็เลยขอเก็บตังค์ก่อน มันใช้เงินค่อนข้างสูงครับ ผมว่าน่าจะหลัก หนึ่ง เอ็ม อ่ะ หนึ่งล้านเลยอะ ในการทำเครื่องจักรนะ แต่มันจะทำให้เหมือนว่า คุณภาพของไอเนี่ยเราอ่ะ ดีขึ้นครับ เกรดของงานอะไรอย่างเงี้ย มันจะไวขึ้นไง มันดีกว่าเราเอาเหมือนกับ คนลงไปทำงาน ถ้าคนลงไปทำงานอย่างเงี้ย มันจะช้าครับ เขาจะทำงานช้า แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรอ่ะ ฟึบแป๊บเดียวเสร็จ แป๊บเดียวเสร็จ อะไรอย่างงี้ ก็จำเป็นต้องลงทุนนะ ในงานเครื่องจักร เงินละสองแสนแล้วอ่ะนาย เดี๋ยวนะ ขอดูนั่นหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงมั่ง เจ๊บ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย สามหมื่น อ๋อ ผมไอ้นี่ครับ ผมซื้อไอ้นี่ไป เงินก็เลยลด ยังไม่รายเดือนนะ รายเดือนยังไม่มา รอรายเดือนนี้ก่อน จึ๊บ โอเค เงินยังมีอยู่ครับ ผมจะไม่กู้นะ ผมจะพยายามเล่นแบบไม่กู้เงินเลย ดูว่าจะเกิดยังไงขึ้น <laughs> แล้วผึ้งผมโตไหมอะ อยากรู้อะ ผมจะทำเกรดไอ้ไบโอยังไงวะ ไม่เข้าใจ หรือมันต้องเป็นอีกเกรดหนึ่งเหรอ ต้อง research งี้ป่ะ มีป่ะวะ research อะ เจ๊บ มันต้อง research ไอ้นั่นเหรอ น้ำผึ้ง ได้เกรดดีๆขึ้นอย่างเงี้ย น่าจะใช่นะครับ แต่ผมก็คิดถูกแล้วครับที่ผมลงทุนสาย agriculture ไป เพราะว่าสายเนี้ยดูดิ ความเร็วในการ product มากขึ้น ความเร็วในการเก็บของมากขึ้น ได้แปลงใหญ่เลเวลสาม แล้วก็ลดเหมือนกับไอ้นี่ครับ การติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยลงมากขึ้นไง อันนี้ดี อ๋อ นี่ไง เวิร์กช็อปครับตรงนี้ สำหรับผึ้ง สี่พัน นี่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มผลผลิต สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยเหรอ buff อะไรของนายวะเนี่ย buff แม่งโกงโคตร เออ ถ้ามันจะมาสาย buff research นะครับ มาสายเนี้ยก่อนเลยอะโคตรคุ้มค่า เลี้ยงสัตว์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สายเนี้ยคุ้มค่าสุดครับ สายอื่นมันจะเหมือนกับว่าลด หรือเหมือนกับเพิ่มพวกค่าความสามารถของคนงาน หรือลดบิลต่างๆลงแค่นี้ครับ ถ้าเป็นสายอื่น เนี่ยเพิ่มสต็อกเห็นปะก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ผมว่าสายเนี้ยดีสุดเนี่ย research อันเนี้ยให้แน่นไว้ก่อนเลยครับ ให้เต็มให้หมดก่อน น่าจะดี เพราะว่าสายเนี้ยสำคัญครับ โคตรแจ่มอะเนาะ มีกันเหมือนกับเพิ่มไอ้นี่ด้วย ผลผลิตว่ะ มันใช่เรื่องไว้นาย อย่างโกงอ่ะ โอเค ผมเพิ่มได้แค่นี้ใช่ไหมหกร้อยห้าสิบ ไม่ได้แล้วครับ เต็มแค่นี้ ฮะ เนี่ย ได้แค่นี้ครับ เอาลงได้อันหนึ่งโอเค เอาให้เต็มๆไป แน่นๆแน่นๆ ฝั่งนู้นมันติดแค่สี่ช่องไง ไม่ได้แล้ว มาแล้ว เราก็ได้ greenhouse เราแล้ว เริ่มปลูกผักแล้วครับ นี่ไง เริ่มไอ้นี่แล้ว พอปลูก ลองไปดูข้างในได้ไหมอะ นายอยากเห็นอะ ไม่ได้ด้วยวะ เราจะดูไม่ได้ครับว่าเขาทำอะไรข้างในมั่งอะไรอย่างนี้ เสียดายเนาะ greenhouse สำหรับหน้าหนาว winter พร้อมแล้วตอนนี้ แต่ผมรอรายเดือนก่อนครับว่าเป็นยังไง ว่ามันใช้ไอ้นั่นเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายนะ เพราะตอนนี้รายเดือนเรายังไม่มาครับ ผมอยากรู้ว่ามันยังจ่ายอยู่ที่เท่าเดิมอยู่หรือเปล่า จะได้เก็งกำไรเก็งเงินถูกไง ตอนนี้เราก็ให้เก็บโคนมโควัวอะไรอย่างนี้ไป คือถ้าเราผลิตแครอทเองได้อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แครอทครับ เป็น beet ไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มได้แล้วก็ทำคุณภาพของเกรดเราได้มากขึ้น ปลามันยากอะ เนี่ย ถ้าเราได้พวกนี้มาอะไรอย่างเงี้ย grass ไอ้ตัวเนี้ยผมก็สามารถปลูกได้นะ เอามาให้เขาได้เพิ่มเติมไหม เดี๋ยวนะผมดูไก่ ไก่ผมอยากให้คุณภาพดีอ่ะ ดีมากกว่านี้ไง แต่เราต้องซื้อมันฝรั่งหรือไม่ก็พวกนี้มาครับเมล็ดทานตะวันอะไรอย่างนี้ มันฝรั่งมันแพงไหมวะ ขอดูหน่อยดิ ใช้เงินอีกแล้วไหน สุดเศร้า ถ้ามันโอ้โห มันฝรั่งแพงอ่ะ สองพันเก้าเลยเหรอ โคตรแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเมล็ดทานตะวันกับโซย่าที่สามารถซื้อได้ โซย่า โซย่าก็แพงครับ อ๋อ นี่น้ำนมถั่วเหลืองใช่ไหม สามพัน อันนี้ก็พอๆกันเลยครับ ไล่ๆกันเลย แล้วก็ sunflower sunflower จะอยู่ โอ้โห หมื่น sunflower คุ้มค่าในการทำครับ โอเค ผมรู้แล้ว ว่าอีกแปลงหนึ่งผมจะทำอะไรดี ผมจะปลูกทั้งหมดสี่แปลงไง ที่ผมคิดไว้นะ โอเค เดี๋ยวนะ ชึบ เงินเหลือสองแสนแล้วอะโคตรเศร้า เนี่ยผมเริ่มทำไปถั่วแล้ว ถั่วลิสง ต้องรอไตรมาสหน้าก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มอีกอันหนึ่ง พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็หมดหน้าหนาวพอดีครับ แป๊บๆก็หมดแล้วหน้าหนาวอะ เราก็รอให้หมดหน้าหนาวแล้วไปปลูกข้างนอกดีกว่าเนาะ ไอ้ sunflower แถบตรงนี้ก็ได้เนี่ย เพราะมันยังเหลือแปลงอีกต้องเยอะที่ผมสามารถลงได้ไง เนี่ย เราอ้อมไปทางนู้นก็ได้ครับ ชึบ เราก็ได้อีกสามแปลงเห็นปะข้างบนตรงเนี้ยสวยๆเลย greenhouse มันจะไอ้นี่ไง มันจะสำหรับหน้าหนาวอย่างเดียวที่ผมคิดไว้นะ เอาไว้เก็บสต็อกหน้าหนาว หาเงินหากำไร แต่หน้าหนาวอ่ะ ไม่น่ากลัวครับเกมเนี้ย เพราะว่าผลผลิตจากพวกเนี้ยสัตว์ ที่เราทำไว้อ่ะ มันยังได้เรื่อยๆไง ผมพาไปดูก็ได้ ชึบ ไม่ใช่หมวดนี้นาย อ่ะฮะ เนี่ยผมก็ยังได้เรื่อยๆครับ สามพันเก้า อันเห็นปะ ก็ยังสามารถเก็บผลผลิตจากสัตว์เลี้ยงเราได้ ปลาอะไรอย่างเงี้ย ไข่ไก่ ผมถึงบอกไง ว่าเลี้ยงสัตว์สำคัญสุด จำเป็นต้องเลี้ยงสัตว์ไว้ก่อนเลยครับ ถ้าจะเหมือนกับว่า beginning นะ เลี้ยงสัตว์ดีสุด เพราะว่าพวกเนี้ยมันเสี่ยงต่อหน้าฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย มันจะลำบากหน่อยครับ แต่ถ้าเรามีเงินเราก็ลง greenhouse ได้ ทำนองนี้ เราก็สามารถได้เงินอยู่ตอนนี้ไง ไม่จำเป็นต้องรีบครับ โอเคมา ตอนนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งเดือนหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ค่านั้นมาแล้ว ขอดูหน่อยดินาย เจิบ โดนไป สี่หมื่นห้าพัน ครับ รวมทั้งหมด อันนี้ผมสร้างไปก็เลยเสียไป หนึ่งพัน ดูข้างหน้าก็ได้ครับเนี่ย ไอ้ F F อย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้ก็คือค่าใช้จ่ายรายเดือนของเรา ตกรวมประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าผมจะขายของเลยนะ โอเค ผมลองดู ผมจะเก็บไว้ทีเดียวไงแล้วก็ขายล็อตใหญ่ไปเลย มันจะแบบสนุกสนานกว่า <laughs> เชฟโอเคมาขนแกะ แหมสี่หมื่นสี่ ก็ถือว่าผมสามารถคืนทุนได้แล้วครับอันนี้คือผลผลิตจากเดือนหนึ่งของผมนะ ระหว่างขั้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังสามารถขายต่อเนื่องได้ไอตัวนี้ก็ขายได้ครับ แต่อย่าพยายามขายหมด แล้วมันก็ไม่แพงด้วยไงผมก็เลยเก็บไว้เอาให้วัวเรากินเนี่ยผมได้เงินแล้วครับ สี่หมื่นสี่พัน เห็นปะ คืนทุน ค่าภาษีค่าเท็กซ์อะไรต่างๆเงี้ยได้แล้ว สบายๆครับ ที่เหลือก็คือทำกำไรแล้วตอนนี้ ผมอยากรีเสิร์ชได้ให้เสร็จอะเนาะโคตรนาน อีกกี่ปีวะเนี่ยนาย โอ้โหอีกสามร้อยหกสิบห้าวัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะนะ อย่างนานเลยทีเดียวโคตรเศร้า เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับหน้าหนาวเลี้ยงสัตว์ได้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้เลี้ยงสัตว์เพิ่มไหมล่ะเดี๋ยวนะขอดูก่อน จึ๊บ หากำไรเพิ่มเติมจากสัตว์เลี้ยง เมียเนี้ยที่ผมอยากเลี้ยงอ่ะเขาออกไข่เหรอ นกกระจอกเทศอ่ะให้น่ารักดี อยากรู้ว่าเป็นยังไงไง ภาคเก่าไม่มีนะสองพันสิบแปดไม่มีครับนกกระจอกเทศ โอ้โหแล้วก็สุดแค่นั้น งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันผมจะทำอันนี้เพิ่ม ทางเข้าไป ชึบ เอาไว้ขยายในอนาคตครับ เพราะยังไงเราก็ขยายฟาร์มของเราอยู่แล้วพูดเลย อันนี้ก็จะได้แปลงแกะแปลงวะได้ที่เลี้ยงแกะเลี้ยงไก่อะไรเพิ่มไปก็ว่าไป ขอดูนกกระจอกเทศหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยครับนี่ไงโอ้โห ตัวละสองพันหกเลยเหรอ แพงกว่าวัวผมอีก <laughs> โคตรแพง เดี๋ยวนะรับใครมาดีคนนี้แล้วกันคนนี้เขาอึด โอ้ยราคาสูงอ่ะสี่พอนาย แล้วก็กินข้าวโพดโอเคได้เกรดข้าวโพดอยู่ครับ โอ้โห sunflower ด้วย โซย่าด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ คืออย่างนี้ผมสามารถทำเกรดได้ เกลี่ยเกลี่ยเกรดได้ก็คืออันขายนี้ทิ้งไปครับ แล้วก็มาซื้ออันนี้แทน โอเค เราจะเกลี่ยเกรดสองอันได้ไงเท่าๆกัน โอเค มานายขอดูของ นี่แล้วก็รับอันนี้มาเลยครับพันอันต้องลงทุนสองพันสาม เพื่อเอามาเลี้ยงนกกระจอกเทศกับปลาเรา เกลี่ยเกลี่ยเกรดให้มันเหมือนกันนะครับน่าจะดีไงนี่ ได้สองที่เลย สวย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 อ่า นกกระจอกเทศเพิ่มเติมมาในฟาร์มของผมแล้วหน้าหนาวนี้เงินเหลือสองแสนสองครับ <laughs> หน้าหนาวมันช้าๆเนาะ มันจะแบบ slow life ดูแบบ feel ช้าๆอะไรอย่างนี้ เนิบๆไม่มีการทำงานเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นกกระจอกเทศโถ่ โดนเข็นใส่รถมาแล้วเนี่ย สี่ตัวครับ โอ้ยมีมูลค่าเนาะราคาสูงมากนกกระจอกเทศอะ อยากรู้เลยว่าเขาจะให้อะไรเราไง แล้วคนทำฟาร์มผมมีไหมวะ ต้องเพิ่มอีกคนใช่ไหมเนี่ยนาย seasonal มันต้องรอจบฤดูหนาวก่อนเขาถึงจะมา เจ๊บ มันจะได้เปลี่ยนเกรดคนครับ คนนี้เขาทำฟาร์มไหมไม่เหมาะ ต้องเอาคนเลี้ยงสัตว์มานี่จะได้เหมาะกว่า นี่แล้วก็ได้นกกระจอกเทศของเราแล้วเฮ้ เดี๋ยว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 พวกนาย นอนอืดกันอยู่เนี่ยพวกหนูอะใช่ไหมเนี่ย เฮ้น่ารักดี มีอยู่สี่ตัวครับนกกระจอกเทศผม ผมอยากรู้ว่าเขาได้วัตถุดิบอะไรไงเดี๋ยวเรามาลองรอกันดีกว่า ว่าเขาให้ของอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย ให้ผลผลิตอะไรเราคืนมา ไข่เหรอผมไม่รู้เกี่ยวกับนกกระจอกเทศเลยอะหรือหนังเขาอะเนาะ หนังนกกระจอกเทศเขาเอาไปทำอะไรได้ อย่างพวกแกะพวกอะไรอย่างเงี้ยเรายังรู้ไง ว่าหนังเขาเอามาทำเสื้อโคลทอะไรอย่างงี้ได้ทำนองนี้ แต่นี่ผมไม่รู้เลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ โซย่า โซย่า โซย่าผมว่าเอาโซย่าดีกว่าไหม เอาเป็นไอ้นี่นะครับเมล็ดนี่ตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เอาอันนี้ออก จึ๊บ เพราะว่าโซย่าเราจะได้มาทางนี้ได้ไงนี่ มันจะได้ค้าๆกันครับไม่ใช่อะไร ซื้อทีเดียว ไปเลยพันอันอะไรอย่างเงี้ย ขอดูสต็อกหน่อย จึ๊บ อะไรที่ไม่ใช้ขายครับ <laughs> เก็บเก็บไว้ทำไมไหนพวกเนี้ยอันนี้นี่มันเป็นเกรดเก่าผม ไม่ได้ใช้ขายไป สามพัน สต็อกอันไหนที่ทิ้งค้างไว้นานๆแล้วไม่ได้ใช้ ควรอย่างยิ่งที่จะขายทิ้งไป ไอ้นี่ครับไม่ได้ใช้ เพราะผมเปลี่ยนเป็นโซย่าแล้ว เมล็ดถั่วเหลือง ทั้งสามแปลงเนี่ยสอง สามไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ขายได้ เจ๊บ ขายคืนโอ้โหขาดทุนเจ๋งโคตร อย่างอื่นก็คือเป็นผลผลิตที่เราต้องใช้หมดครับ สำหรับไก่อะไรอย่างเงี้ย ค้ากันหมดเนี่ยไอ้บ้าไก่เพิ่มเป็นโซย่าได้ด้วย ถ้าอยากจะเพิ่มคุณภาพของเกรดไก่เราขึ้นไปอีกนะ ก็ใส่โซย่าเข้าไป หูยเกือบเต็มหลอดเนาะ ดูดิ แต่เราต้องรับโซย่ามาเยอะๆเลยครับเพราะผมยังไม่ได้ปลูกเองว่ะโคตรเซ็ง ไก่เกือบเต็มหลอดแล้วว่า แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมมีอยู่ข้าว แต่ไม่เอาครับมันไม่ค้ากันนะ หาค้าค้ากันน่าจะดีงั้นผมขายข้าวไปเลยไม่ได้ใช้หรือเปล่าดูวัวก่อน โอเคข้าวไม่ได้ใช้ เมล็ดข้าวอยู่ใส่ นี่ไง ซื้อมาร้อยแปดสิบว่ะ ไม่ได้ใช้ครับ ขายทิ้ง อ่ะฮะ แจม จัดสรรให้ดีๆครับ เราจะได้เหมือนกับว่าทำผลผลิตทีเดียว ซื้อรอบเดียวไม่ต้องซื้อหลายอย่าง เพราะราคามันหนักหน่วงต่างกันนะ ถ้าเราไปซื้อวัตถุดิบแบบไอ้ sunflower เห็นปะล่ะ โคตรแพง มันจะไม่คุ้มกับการลงทุนไง หาที่มันเหมือนกับค้าๆกันไปครับ เหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณภาพของสัตว์เลี้ยงเราดีขึ้นเหมือนไก่อย่างเงี้ย มันจะค้ากับข้างบนนี่ค้ากัน ไอ้ตรงนี้ข้าวโพด ก็ค้ากันเห็นปะ ผมไม่ใช้ step นี้ครับค้ากันหมด แล้วก็รับให้ข้าวโพดหรือปลูกข้าวโพดเพิ่มอะไรอย่างนี้ไอ้ตรงนี้ผมปลูกไว้เต็มแล้ว สำหรับวัวเรานะ ที่เหลือก็คือไอ้แปลงแอปเปิลเนี่ยน่าจะเป็นข้าวโพดครับ เพราะผมยังไม่มีข้าวโพดเลยอ๋อมีข้าวสองอันโอเค ข้าวโพดก็ไม่ต้องปลูกแล้ว ไอ้นี่ต้องใช้ด้วยเหรอไอ้ข้าวเนี่ย เดี๋ยวนะ ใช้สำหรับอะไรอะนาย ฮะ ใช้สำหรับปลูกเล่นอย่างนี้เหรอเอาตั้งผิด มันเอาไปแปรรูปไปทำอะไรไม่ได้ไง ปลูกเป็นไอ้นี่ดีกว่าโซย่าเนาะโอเคเปลี่ยนไปเลย แล้วตอนนี้มันหน้าหนาวครับเดี๋ยวเขาก็ทำใหม่ดี นี่ โอเคก็ต้องรอฤดูกาลใหม่ครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง ไอ้นี่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็โซย่าอันนี้ก็น่าจะเป็นโซย่านะ ส่วนแอปเปิลก็เดี๋ยวตรงนี้ครับรอหมดหน้าหนาวก่อนตอนนี้ หน้าหนาวมาใจจะขาด แต่ feel มันนี่เนาะ feel มันดูแบบ slow life อะไรอย่างเงี้ย เอาข้าวหมด อีหยังวะเนี่ย ซื้อมา สองพัน รอบเดียวนาย เนี่ยมาดูแบบ slow life ชีวิตฟาร์ม นิ่งๆสงบนิ่งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ มันดูแบบนิ่งๆเงียบๆดีเนาะโอเคมาดู research ดิ เท่าไหร่แล้วนาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหผมว่าหมดหน้าหนาวครับมันอีกปีนึงอะกว่าจะได้ตรงนั้นอะ เราก็จะอัพแปลงใหญ่ได้แล้วต้อง research แบบอันนั้นก่อนไง ซึ่งมันนานมากครับ research กันเป็นปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการทำ greenhouse แล้วก็ปรับปรุงอีกรอบหนึ่งกับกรงนกกระจอกเทศของผม มาแล้ว ผมอยากรู้ว่าได้อะไรไงวัตถุดิบเขาอะขอดูก่อนแล้วกันเนาะ ว่าเราจะได้อะไรจากเขาผลผลิต แล้วเดี๋ยวเรามาจบ part นี้บทที่สี่กัน เข้าหน้าหนาวไวเนาะ โคตรเศร้าเลยอะแป๊บๆหน้าหนาวแล้ว ดีนะมีเงินลงทุน greenhouse ไม่งั้นเซ็งเลยเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวมารอดูผลผลิตกันครับว่าได้อะไรนะ สำหรับนกกระจอกเทศของผม อ๋อ นี่ไงครับ ได้แล้ว นี่ไง ได้ไข่เขามา อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ได้เหมือนกับไอ้นั่นด้วยนะ นี่ ปุ๋ยหมัก ตัวนี้ที่ผมได้มา ไข่เขา โอ้โห ห้าฟอง สี่สิบสามจุดเจ็ด โคตรแพง ลองคิดดูถ้ามีสักพันฟองดิ โอ้โห เอาเรื่องอยู่ อันนี้แค่มีแค่ห้าอันเองครับ ห้า unit เห็นป่ะ แต่ สี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อ unit นะ แล้วก็ไอ้ไข่ ไข่เราอ่ะ ห้าจุดแปดเจ็ด ต่อ unit เอง ราคาโคตรสูงอ่ะ โอเค ผมจะทำอีกแปลงหนึ่งไง น่าจะเต็มพอดี เอ้ยไม่ได้ครับ เราต้องขยายพื้นที่ก่อน เพราะฉะนั้น part นี้เอาแล้ว รู้งี้ทำนกกระจอกเทศก่อนก็ดีเนาะ ดูดี ได้ไข่เข้ามาครับ ได้แค่นั้น ได้ไข่เข้ามาอย่างเดียวนะ แล้วก็ได้เหมือนกับปุ๋ยหมัก ตัวนี้ เอาไปเพาะปลูกได้ทำนองนี้ไง เราไปใช้เหมือนกับทำชีวภาพครับ ต้องใช้ปุ๋ยหมัก น่าจะดีสุด โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับการทำ Greenhouse Survivor ช่วงหน้าหนาว ใน part หน้าครับ เราจะมาสรุปไตรมาสหนึ่งกันแล้ว ก็คือไตรมาสต่อไปแล้ว ปีแรกของไตรมาสหน้า ว่าเราได้เงินเท่าไหร่มั่ง ผมจะเก็บเงินยาวเลยครับ แล้วเดี๋ยวรอเหมือนกับขายทีเดียว ไตรมาสหน้าจะเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการแปรรูปพวกนี้ครับ นี่ไง ที่ผมทำเอาไว้พวกนี้นะ แปรรูปเป็นอาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มกันไตรมาสหน้าครับ โอเค วันนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าหนาวผ่านไปด้วยดี มัน slow life ไง ผมอยากให้มันจบหน้าหนาวไวๆอ่ะ จะได้กลับมาปลูกผักอีกรอบเนาะ ตอนนี้มันดูแบบนิ่งๆเงียบๆดูดิ เก็บแต่ผลผลิตจากสัตว์เลี้ยงทั้งนั้นเลยอะ สุดเศร้าใจเลย ไปแล้วครับผม ตื่นเต้นโคตรจะไตรมาสหนึ่งแล้ววะ ได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ต้องลองดูกันนะ อาจจะแจ่มสุด